สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการไขปมข่าวค่ะ ที่นี่สถานีโทรทัศน์ Spring News Digital ช่อง 19 ดิฉันนลิน สิงหพุทธางกูรค่ะ
ครับผมสุวิทย์ บุตรพริ้งนะครับ ช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
เรื่องของวงการมวยนะครับเรื่องของบัวขาวนะครับเป็นข่าวเกลียวกราวเลยนะครับที่ขึ้นไปชกแล้วก็
ค่ะ
ชกไม่ครบยก <laughs> คือไม่ครบ4ยกใช่ไหมฮะแล้วก็มีการพูดคุยเรื่องของการล้มมวยเรื่องของวงการมวยที่มีมาเฟียอะไรทำนองนั้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
เข้ามาเกี่ยวข้องอะไรเงี้ยทำให้นักมวยไทยเราเนี่ยดูเหมือนว่าก็ อยู่ในวังวนของ
นั่นน่ะสิ
วงการพนันยังไม่รู้จบไม่รู้สิ้นนะฮะวันนี้นะครับรายการไขปมข่าวของเรานะครับทีมข่าวของเราก็ไปเจาะลึกไปพูดคุยในวงการมวยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอ สัมภาษณ์ใครหลายๆคนนะคะ ที่มีส่วนสำคัญในวงการมวย ว่าล้มมวยเนี่ยมีจริงหรือเปล่า
ครับ ครับ
ทั้งหมดนี้นะคะ ติดตามตัวอย่างจากไฮไลท์ก่อนค่ะ
ครับเชิญครับ
มวยไทยอาชีพมวยเนี่ยมันสามารถเลี้ยงคุณได้
อืม
เลี้ยงครอบครัวได้
ครับ
ถ้าคุณมีความพยายามถ้าคุณมีความตั้งใจ
และสิ่งที่ควบคู่กับการแข่งขันชกมวยไทยก็คือ ความเห็นต่างกัน การพนันจึงเกิด จะมีการเอารัดเอาเปรียบ และการโกงกันเกิดขึ้น โดยในกีฬามวยไทยจะเรียกว่าการล้มมวย
ศิลปะแม่ไม้มันลดไปหมดเลยฮะ
อืม
หมดเลยเพราะมึงไอ้คนที่สอนทีมก็ไม่รู้จักศิลปะแม่ไม้มวยยังไงกูยังไงมันไม่รู้มันก็เลย
อืม
มันสอนมาสอนอย่างเดียวคือเอากำลังให้ดีเพราะแล้วก็ปั้มมึงเอาชนะอย่างเดียวเขาได้
มวยไทยถือว่าเป็นศิลปะการป้องกันตัว และการต่อสู้ของคนไทยที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน โดยผู้ชายไทยในสมัยก่อน นิยมและชอบฝึกฝนการต่อสู้นี้จากหลายครูหลายสำนัก เนื่องจากหากใครมีฝีไม้ลายมือในการชกมวยไทย จะสามารถหารายได้เลี้ยงครอบครัวได้อย่างสบาย โดยนายประนอมอัมพินหรือครูแดง ครูมวยแห่งชาติกล่าวว่า อาชีพหรือวิชามวยไทย ให้คุณประโยชน์หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ ทำให้ร่างกายแข็งแรง และรายได้ที่ตามมา
อาชีพมวยนี่ให้อะไรกับเรามั่งมันก็ดีให้ออกกำลังร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีนะ
ครับ
ดีหมดทุกอย่างแล้วถ้าคนเอาอาชีพจริงๆไปใช้ เกี่ยวกับศิลปะเกี่ยวกับ เอาไปใช้ที่เราเรียนมาอะไรเราเรียนที่ถูกทำก็มันก็ดีฮะถูกดี
อืม
ไม่เสียหายนะ
สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้
ได้เลยฮะ
ด้านนายทวีอัมพรมหา หรือขาวผ่องสิทธิชูชัย อดีตนักชกมวยสากลเหรียญเงินโอลิมปิกคนแรกของประเทศไทย และอดีตแชมเปี้ยนมวยไทยเล่าว่า ช่วงอายุ 13 ปี บิดาเกิดเสียชีวิต ทำให้ขาดเสาหลักของครอบครัว จึงตัดสินใจชกมวยไทย เนื่องจากต้องการหารายได้ให้กับครอบครัว
มาเป็นนักมวยเนี่ย บอกตรงๆว่าไม่ชอบมวยเลย
อืม
ไม่ชอบมวยเลย
ครับ
แต่ที่มาเป็นนักมวยได้เพราะว่า มันมีปัญหาทางครอบครัวพ่อมาเสียชีวิตตั้งแต่อยู่ประถม 4พอพ่อเสียชีวิตแล้วเนี่ย
ครับ
ครอบครัวก็ลำบาก
ครับ
พ่อตายเป็นคนทำให้ครอบครัวลำบากมาก
อืม
ก็อุตส่าห์เรียนจบชั้นประถมปีที่ 7ก็เลยมีความคิดว่า
ครับ
เราจะช่วยครอบครัวยังไง
ครับ
ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยมวยงานวัดเนี่ย เป็นที่นิยมมาก
อืม
วัดไหนที่จัดงานเนี่ยจะมีมวยตลอดมวยงานวัดตลอด
ครับ
ผมก็เลยลองไป ชกมวยงานวัดดู
ครับ
ซึ่งสาเหตุที่ชอบไปชกมวยเนี่ยก็คือพ่อเนี่ยชอบมวยมากสมัยนั้นพ่อชอบมวยมาก
อืม ครับ
พ่อพา ซ้อนท้ายจักรยานไปดูมวย หลายๆที่ด้วยกัน
ครับ
มันเป็นจังหวะชีวิตมวยที่ของผมมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านสักนิดนึงมันโชคดีมาเป็นนักมวย
ครับ
เพราะว่าไอ้คู่ชกคนแรกผมเนี่ยมันเป็นนักมวยขี้ยา
อืม
เป็นนักมวยที่ติดยาเสพติด
อืม
ซึ่งผมเองเนี่ยก็ไม่เป็นมวยหรอก
ครับ
เขาน่ะเป็นมวยมากกว่าผมด้วยซ้ำไป
ครับ
แต่อาศัยว่าร่างกายเราดีกว่าแรงเราดีกว่า
อืม อืม
เหวี่ยงกันไปเหวี่ยงกันมาเขาเป็นลม
อืม
คู่ต่อสู้เป็นลม
ครับ
เป็นการชนะครั้งแรกในชีวิตยก3ได้เงิน90 บาทค่าตัว
อืม
ต่อยก่อนเวลาคู่ที่ 2ดีใจดีใจมาก
ครับ อืม
มวยนี่ดีเว้ยเหนื่อยก็ไม่เหนื่อยเจ็บก็ไม่เจ็บ
ครับ
มวยไทยอาชีพมวยเนี่ยมันสามารถเลี้ยงคุณได้
อืม
เลี้ยงครอบครัวได้
ครับ
ถ้าคุณมีความพยายามถ้าคุณมีความตั้งใจ
นอกจากนี้ครูแดงยังฝากถึงหัวหน้าคณะ และผู้ฝึกสอนค่ายมวยต่างๆ ควรอนุรักษ์ศิลปะการต่อสู้ และแม่ไม้มวยไทยไว้ เนื่องจากในปัจจุบัน นักมวยใช้แต่พละกำลังและความแข็งแรงของร่างกาย ในการเข้าปล้ำกับคู่ต่อสู้ มากกว่าการออกอาวุธต่างๆของมวยไทย เพื่อให้ได้รับชัยชนะ
ที่อยากจะฝากสุอยากจะฝากเนี่ยอยากให้พวกหัวหน้าคณะหรือผู้เทรนหรือผู้สอนเนี่ยอยากให้อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยเรามั่งเถอะ
อืมครับ
อยากแค่นี้นะไม่อยากอะไร ตอนนี้เขาไม่คิดอย่างนั้น
ครับ
มันการพนันเข้ามาคุณก็ศิลปะเสมอเขาไม่พูดถึงหมด
อืม
ผมก็เสียดายเหมือนกันนะ
ครับ
เขาไม่อนุรักษ์เลย
ครับ
แล้วผมไปพูดมากดีมันก็เล่นงานผมเองก็มันเรื่องรักรู้รักลืมไปสิว่าทำมวยว่าทำอาชีพนี่หรือมายุ่งอะไรเกี่ยวด้วยล่ะ
อืม อืม อืม
มีผมเคยถูกหนังสือพิมพ์เขาไปลงแล้วก็ไอ้พวก โปรโมเตอร์มวยมากันมาว่าผมเลย
อืม
ศิลปะแม่ไม้มันลดไปหมดเลยฮะ
อืม
หมดเลยเพราะมึงไอ้คนที่สอนทีมมันก็ไม่รู้จักศิลปะแม่ไม้มวยยังไงกูยังไงมันไม่รู้มันก็เลย
อืม
มันสอนมาสอนอย่างเดียวคือเอากำลังให้ดีว่าแล้วก็ปั้มมึงเอาชนะอย่างเดียวเขาได้
อืม
คุณไม่ต้องมีอาวุธมาคุณ ความไม่แข็งแกร่งต่อยเชือกต่อยอะไรให้แข็งแกร่งไว้แล้วก็
อืม อืม
คอยปั้มกับมันอย่างเดียวต่อยไงปั้มเข้าไปปั้มเข้าไปถึงก็ชนะ
อืม อืม
มันหมดแล้วไม่มีศิลปะแล้ว
ในช่วงหน้าทีมไขปมข่าวได้เข้าสอบถามข้อมูลกับผู้เชี่ยวชาญในวงการหมัดมวยเพื่อเจาะลึกถึงประเด็นการล้มมวยว่ามีจริงหรือไม่
เป็นยังไงบ้างคะคุณสุวิทย์วิกฤตมวยไทยที่ทุกวันนี้เนี่ยแม่ไม้มวยไทยเหมือนจะไม่ค่อยได้ใช้ให้ถูกวิธีแล้วล่ะ
ครับเพราะเรื่องของการชนะแล้วก็
ค่ะ
เกี่ยวเนื่องกับพอชนะแล้วเนี่ยมีการพนันเข้ามา
ค่ะมันมีการเดิมพันกัน
มันก็เมื่อเดิมพันแล้วพอชนะหรือแพ้เนี่ยมันมีผล
ค่ะ
มากมายมหาศาลมันทำให้นักมวยเนี่ยนะครับบางครั้งนะครับต้องรักษารูปทรงรูปมวย
อืม
บางทีโดนเตะจุกๆหนักๆเนี่ยทำเป็นไม่เจ็บ
ค่ะ โอ้โห
ปรากฏว่าสมัยก่อนเนี่ยนักมวยไทยจะมีแม่ไม้มวยไทยที่เรียกว่าพอเตะแล้วต้องมีลูกรับ
ค่ะ
มีวิธีการป้องกันตัวยังไงปรากฏว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยบางคนเนี่ยใช้ตัวรับแต่ทำเป็นเหมือนไม่เจ็บ
อืม
แต่เจ็บเพราะอะไรกลัวรูปมวยเสียเพราะฉะนั้นเวลา
อืม
สมมติว่าเตะต่อยมาสักพักหนึ่งเนี่ย พอได้คะแนนแล้วหยุดละ
ค่ะ
คิดว่าการชนะเนี่ยหมายถึงเขาเรียกว่าเงินเบื้องหลังเนี่ยมันเยอะไงฮะ
อ๋อมันเยอะกว่ารางวัลที่จะได้ด้วยซ้ำ
แล้วตัวเองอาจจะ ใช่ตัวเองอาจจะพูดง่ายว่า
อืม
ไปชกแล้วพลาดตามหลักที่เขาเรียกว่าไม่เป็นไปตามที่
ค่ะ
หัวหน้าบอกเนี่ยนะ
ค่ะ
อาจจะโดนลงโทษด้วยซ้ำไปเพราะว่าเบื้องหลังเนี่ยมันอาจจะหมายถึงก้อนเงินมหาศาล
โอ้โห อา
ทำให้นักมวยนี่เก่งแล้วก็บางครั้งก็ แม่ไม้มวยไทยที่เคยใช้เนี่ยไม่กล้าจะใช้เพราะถ้าใช้ไปแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
เขาเรียกว่าบางทีรูปมวยไม่สวย
อ๋อ
เห็นไหมฮะ
มันจะดูไม่เนียน
บางทีครูมวยที่เคยชกมวยในอดีตเนี่ยเคยเล่าให้ฟังเขาก็จะเจ็บปวดอย่างเมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นว่าครูมวยครูแดงเนี่ย
ค่ะ เจ็บจริงๆอืม
เป็นนักมวยในอดีตแล้วก็ได้เห็นการสูญหายของแม่ไม้มวยไทยในบนเวทีมวยเนี่ยนะครับเพราะว่าเรื่องของรูปมวยนี่แหละมันทำให้แกเสียใจแล้วก็ถึงขั้นต้องหลั่งน้ำตาออกมาเลยนะฮะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะในช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมเราจะกลับมาติดตามประเด็นของเรา
ครับ
ว่าล้มมวยเนี่ยมีจริงไหมและวิธีการมันเลวร้ายถึงขั้นไหนแล้วติดตามช่วงหน้าค่ะ
ครับ
ช่วงนี้นะคะกลับมาพูดคุยกันต่อกับเรื่องราวของการล้มมวยว่ามีจริงหรือไม่มีมานานเท่าไหร่รายละเอียดเป็นยังไงเนาะ
ครับครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้กันก่อนเลยค่ะล้มมวยเนื้อร้ายบนสังเวียนผ้าใบโดยคุณวริศเจริญธรรมรงค์ค่ะ
ครับ
การแข่งขันชกมวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้ที่มีมาช้านานกว่า 60 ปี และสิ่งที่ควบคู่กับการแข่งขันชกมวยไทยก็คือ เรื่องของผลประโยชน์หรือการพนันก็จะตามมาด้วยเช่นกัน ดังคำพูดที่ว่า ความเห็นต่างกัน การพนันจึงเกิด ซึ่งในวงการพนันจะมีการเอารัดเอาเปรียบ และการโกงกันเกิดขึ้น โดยในกีฬามวยไทยจะเรียกว่าการล้มมวย โดยนายประนอมอำพินหรือครูแดง ครูมวยแห่งชาติเล่าว่า การล้มมวยมีมาตั้งแต่แรกที่มีการแข่งขันมวยไทย ซึ่งมีสาเหตุมาจากหัวหน้าคณะ หรือหัวหน้าค่าย มีการโกงเงินค่าตัวนักมวย
สมัยนี้ถ้าคุณจะล้มมวย
ครับ
คุณจะไม่ให้ผิดกฎหมายจะไม่อะไร
ครับ
พวกโปรโมเตอร์
ครับ
มันทำขึ้นมาอย่างนั้นนะ
อืม
ถ้าคุณไปล้มเองตรงนี้มันติดคุกเลย
อืม
ถ้าโปรโมเตอร์ทำมันปกป้องได้ไม่ล้มเด็กผมป่วยจริงมันมาต่อยเพื่อไม่ให้เสียรายการเขามาต่อยให้อย่างนี้มันก็แก้ตัวไปมันพวกโปรโมเตอร์ชั้นหนึ่ง
อืม
วงการมวยจะดีจะชั่วอยู่ที่พวกโปรโมเตอร์
อืม
มวยจะล้มล้มทีมวยเนี่ย บางทีมีนะครับ รายการอย่างเขาจัดวันนี้ต้องใช้เงินเท่านั้นนะพับเขาดูคนแล้วหาขาดทุนแน่ไว้บางทีทำมวยในค่ายล้มแม่งเลย
อืม คือไม่ต้องขึ้นชก
ชกสิ
อืม
คือชกไปเลยเขาสอนวิธีสอนแม่งแพ้ไปเลย
อืม
มึงชนะต่อยซ้ายเตะซ้ายกูไม่ให้ไปเปลี่ยนยืนนิ่งๆมันคอยออกฝาออกดึงฉากออกฝาดึงออกมันก็เปลี่ยนวิธีสอนเทคนิคสอนไงให้มันแพ้
อืม มีอย่างนี้ด้วย
โอ้โห
การวางยาครับมีไหมครับ
วางยาก็มีที่ผมบอกคุณนะมันก็ คือผมก็คุกคีกับคุณมาคุกคีผมสนิทกันมากผมจะเชื่อคุณจะวางยาผมอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็ยาไปใส่แป๊บในที่น้ำคุณดื่มเนี่ย
ครับ
เพราะเรารู้ในไอ้ฤทธิ์ยานี่มันจะออก เท่าไหร่เท่าไหร่ก็จากไปถูก
อืม
ไม่ครับมีอย่างนี้มี
อ่าลองนี้
สาเหตุที่ล้มมวยเนี่ย
อืม
มั่นใจผมมั่นใจ1,000,000%ว่าไอ้พวกหัวหน้าคณะพวกเทรนเนอร์อมเงินมันเยอะ
การล้มมวยเนี่ยมันมีมานานแล้วครับ
ครับ
ผมว่ามีมาพร้อมกับ เวทีมวยมาตรฐานในเมืองไทย
ครับ
ลุมพินีราชดำเนิน
ครับ
มีมาพร้อมกับ กฎหมายที่บอกว่าเล่นมวยได้โดยไม่ผิดกฎหมาย
ครับ
คือเวทีลุมพินีราชดำเนินเข้าเล่นมวยได้ไม่ผิดกฎหมาย การล้มมวยสมัยก่อนสมัยนี้มันผิดกันเยอะ
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยมวยปัจจุบันเนี่ย มันล้มค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าราคาต่อรองการพนันเนี่ยมันมีอิทธิพลมาก
ครับ ครับ ครับ
การจะล้มแต่ละครั้งเนี่ย ราคามันฟ้อง
อืม
ตราบใดนะครับถ้าอิทธิพลของการพนัน
ครับ
ยังมีบทบาทมากเนี่ย
ครับ
วงการมวยเราการล้มมวยมันก็ยังจะเกิดขึ้น
อืม
ตลอดเวลา
ครับ
เพราะว่าการล้มมวยแต่ละครั้งหรือการเล่น วงการพนันมวยเนี่ยมันได้เสียกันเป็นสิบสิบล้าน
อืม
บางอาทิตย์เป็นร้อยร้อยล้านด้วยซ้ำไป
ครับ
ขณะที่นายตีสุวรรณหัวหน้าค่ายพิทักษ์ป่าผาแดงกล่าวว่าการล้มมวยมีมาตั้งแต่มีการพนันเข้ามายุ่งเกี่ยวในวงการมวยไทยด้วยวิธีต่างๆเช่นตัวนักมวยล้มมวยเองโดยมีการรู้เห็นกับเซียนมวยและการวางยานักมวยซึ่งการวางยานักมวยจะต้องมีทีมงานหรือคนในรู้เห็นอย่างแน่นอน
ถามว่าการวางยายากไหมถามว่า มันก็ไม่ยากมันก็ไม่ง่ายนะครับ มันขึ้นอยู่แต่ว่าถามว่าการวางยาเนี่ยถ้าไม่ใช่คนใกล้ชิดไม่คนสนิทจริงๆน่ะทุกวันนี้มันก็ทำยากแต่ถามว่าสมัยก่อนยังวางตามเซเว่นทุกวันนี้ก็ยังมีนะครับอย่างเร็วๆมาที่สนามมวยลุมพินีอย่างเหตุการณ์เกิดขึ้นกับอขวัญเมืองอย่างเพชรอูทองพวกเนี้ยวางตามเซฟมาตามเซเว่นมันก็มีถามว่าพวกนี้มันต้องมีคนข้างในรู้เห็นด้วย นะครับมันถึงจะทำได้ถามว่าลำพังเนี่ยถามว่าเป็นพี่จะวางยานักมวยนะพี่รู้ว่าเขากินตรงไหนอะ เซเว่นไม่รู้กี่เซเว่นออกจากค่ายเขาผ่านกี่เซเว่นกี่ปั๊มน้ำมันใช่ไหมครับมันคนข้างในต้องรู้ว่าทุกครั้งเราซื้อตรงไหน ปั๊มนี้หรือตรงไหนเขาต้องรู้พิกัดที่เราต้องซื้อของพวกนี้ฉะนั้นสรุปเลยว่าต้องมีคนข้างในรู้เห็นด้วยครับถึงจะทำได้
การล้มมวยไม่ว่าจะมาจากตัวของนักมวยเองหรือถูกวางยาเป็นสิ่งที่ผู้อยู่ในวงการมวยและนักมวยไม่ควรกระทำเนื่องจากจะเป็นการทรยศต่ออาชีพตนเอง วิชามวยไทยควรมีการถ่ายทอดให้กับเยาวชนรุ่นหลังแต่หากวงการมวยไทยยังมีการล้มมวยอยู่นั้นอาจทำให้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยเหล่านี้ตกเป็นของชาวต่างชาติวริศ เจริญธรรมรงค์ทีมไขปมข่าวรายงาน
เป็นยังไงบ้างคะคุณสุวิทย์การล้มมวยที่มีมาพร้อมๆกับการแข่งมวย
ครับ เดี๋ยวนี้นะครับถ้าไปที่เซียนมวยอ่ะระดับแบบระดับล่างๆเลยอ่ะที่เล่นอยู่ตามขอบเวทีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะสังเกตถ้าหากว่าเราดูมวยตู้เนี่ย จะมีการส่งสัญญาณผ่านเวทีมวยตู้เห็นไหมฮะ
ส่งสัญญาณยังไงคะ
ให้ดูเวลาดูมวยตู้คือมวยทีวีเนี่ยจะมีคนซึ่งพยายามนั่งตรงกันข้ามกับกล้
ค่ะ อืม
องที่ถ่ายทอดสดนะฮะ
ค่ะ
แล้วจะมีการทำสัญลักษณ์ทำมือทำไม้อะไรนะ
อืม
นั่นแหละคนนั้นแหละเป็นคนซึ่งรายงานเหตุการณ์ของจริงในเวทีมวยว่าราคาต่อรองมันเปลี่ยนยังไง
ค่ะ เท่าไหร่บวกลบเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
มันขึ้นยังไงลงยังไงส่วนคนที่เล่นการพนันที่อยู่ด้านนอกเนี่ยก็จะเห็นสัญญาณนะฮะโดยการผ่านจากก็เรียกว่าผ่านจอทีวีเลยสังเกตดูมวยตู้เขาเรียกมวยทีวีเนี่ยก็จะมีคนส่งสัญญาณ
อืม อืม ค่ะ อืม
พยายามจะดูทิศทางไปนั่งตรงข้ามกับที่กล้องถ่ายทอดเนี่ย
ค่ะ
จะมีสัญญาณการทำมือนั่นแหละไม่ได้ดูมวยฮะคนนั้นไม่ได้ไปนั่งดูมวยแต่ไปดูเรื่องราวของการพนันราคาต่อรอง
อืม ค่ะ
การพลิกผันของมวยว่าเกิดอะไรขึ้น
กำลังส่งสัญญาณอยู่
ส่งสัญญาณมาให้คนที่เล่นการพนันข้างนอกได้เล่นนะฮะแล้วพวกนี้ก็มีค่าตัวทั้งสิ้นนะฮะ
อืม ค่ะ โอ้
ซึ่งช่วงหลังเนี่ยการพนันเนี่ย การล้มมวยเข้ามาเนี่ยเขาเรียกว่าเซียนมวยที่ระดับอย่างนี้ก็จะบอกว่า
ค่ะ
เล่นมวยล้ม ก็คือหมายความว่ารู้เลยว่ามวย
อืม
คนเนี้ยต้องแพ้
อืม
คือไปสืบตลอดเวลาตลอดระยะเวลาก่อนจะชกเนี่ยเขาจะไปสืบเลยว่าล้มไม่ล้ม
ค่ะ อ๋อ คือเล่นเฉพาะคู่ที่รู้
พอรู้ว่ามวยเนี่ยแน่นอนชัดเจนว่าคนเนี้ย
อืม
แพ้ละเขาจะมาเล่นเขาเรียกว่าคนที่เล่นมานานๆเนี่ยจะรู้ว่าวงการนี้ไม่มีลักษณะของการดูรูปมวยแล้วก็เอาชนะแพ้กันตามกติกาหรอกเขาจะพยายามไปสอดส่ายแล้วว่าค่ายนี้เป็นยังไงข่าวเป็นยังไงเหมือนคนเล่นหุ้นนะฮะก็ไปหาเขาเรียกว่าข้อมูลเพื่อจะซื้อหุ้นขายหุ้น
อืม ค่ะ เออ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
คนที่ เล่นมวยเนี่ยเล่นการพนันมวยเนี่ยก็จะไปหาข้อมูลจากค่ายมวยว่า
เออ
สู้จริงไหม
ค่ะ
มวยคู่นี้ฟิตจริงไหมบางทีนักมวยบอกฟิตฟิตค่ายมวยหัวหน้าบอกฟิตแต่ เขาเรียกว่าเซียนไปดูไม่ฟิตไปดูรูปร่างดูหน้าตาแล้วอย่างนี้ไม่ฟิต
อืม อืม
เขารู้เลยว่าอย่างเงี้ยมีโอกาสแพ้ละเขาแค่กลับมาเล่น
อ๋อ ค่ะ
เห็นไหมฮะซึ่งคนที่ไม่เข้าไปอยู่ในยุทธจักรอย่างนี้ก็จะดูจากรูปทรงมวยโอ้โหขึ้นไปเนี่ยทาน้ำมันก็แพรบเลยเหมือนฟิตจริงๆไม่ฟิตเห็นไหมฮะเซียนมืวยจะรู้หมดเลยนะครับ
อืม อ ม ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะฝากไว้เท่านี้ก็ ช่วยกันแก้ปัญหาแล้วกันเนาะ
ครับก็เป็นเรื่องของการพนันนะครับที่ดีที่สุดคืออย่าไปเล่นการพนันนะฮะครับ
ค่ะ ไม่ต้องไปเล่นดีกว่าไม่รู้ล้มไม่ล้มอย่ายุ่งดีกว่า
เมื่อไม่มีการพนันการล้มมวยก็เกิดขึ้นยากใช่ไหมครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงหน้านะคะเป็นตอนที่2ที่เราจะกลับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับคดีการฆาตกรรม2นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่เกาะเต่าตอนที่2นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวติดตามกันต่อช่วงหน้าค่ะ
ครับ ครับ
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องคดีเกาะเต่าซึ่งเมื่อวานค่ะคุณผู้ชมเราได้นำเสนอรายงานพิเศษชิ้นหนึ่งนะคะโดยใช้ชื่อว่าฆาตกรรมที่เกิดขึ้นเป็นการฆ่าธรรมดาหรือว่าฆาตกรรมอำพรางคุณผู้ชมที่อยากจะติดตามในประเด็นนี้นะคะสามารถย้อนกลับไปดูในเพจไขปมข่าวได้เลยสะกดภาษาไทยเลยนะคะไขปมข่าวเข้าไปใน Facebook แล้วก็จะเจอรายงานพิเศษทุกชิ้นที่เราเคยทำแล้วก็ออกอากาศไว้สำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมเรื่องราวที่จะพาไปติดตาม
ครับ
เราใช้ชื่อว่าคดีเกาะเต่าสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานครบถ้วนจริงหรือ
ครับ
ไม่ให้เสียเวลาไปดูกันเลยค่ะ
ครับเชิญครับ
การสอบสวนคดีฆาตกรรม2นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษบนเกาะเต่าได้ถูกตั้งคำถามจากประชาชนมากมายว่าผู้ต้องหาเป็นผู้กระทำความผิดตามที่อ้างว่ารับสารภาพจริงหรือไม่ผู้รับผิดชอบได้รวบรวมพยานหลักฐานเกี่ยวกับการกระทำความผิดครบถ้วนปราศจากข้อสงสัยตามที่บอกจริงหรือ นายเมาเพื่อนผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งที่นั่งเล่นกีตาร์อยู่ด้วยกันอยู่ในฐานะใดถ้าไม่เกี่ยวข้องก็ย่อมถือเป็นพยานบุคคลพลเมืองดีเช่นเดียวกับคนทั่วไป แต่ข้อเท็จจริงกลับถูกกันเป็นพยาน นั่นหมายความว่านายเมามีส่วนร่วมกระทำผิดแต่ไม่ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดี มีการเจรจาต่อรองให้การยืนยันการกระทำผิดอย่างหนึ่งอย่างใดใช่หรือไม่ เป็นการกระทำโดยอาศัยอำนาจตามบทกฎหมายใดที่ผู้กระทำผิดทางอาญาไม่ต้องถูกดำเนินคดีรับโทษตามกฎหมาย ซึ่งศาลสามารถใช้ดุลยพินิจในการลงโทษตามพฤติการการกระทำผิดให้การเป็นประโยชน์แก่คดีที่แตกต่างกันได้อยู่แล้วชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ นอกจากนั้นถุงยางอนามัย1ชิ้นที่พบในที่เกิดเหตุเป็นของนายเดวิดหรือใครกันแน่เนื่องจากผู้ต้องหาทั้งสองให้การว่าไม่ได้ใช้ถุงยางอนามัยในการข่มขืน การตรวจ DNA ตรงกับนายเดวิดหรือไม่ถ้าไม่ตรงก็แน่นอนว่ามีบุคคลที่3อยู่ในที่เกิดเหตุร่วมข่มขืนเตรียมการมาก่อนและเป็นคนที่มีความรู้ระวังตัวมากกว่าผู้ต้องหาทั้งสองที่ถูกจับอย่างแน่นอน ส่วนโทรศัพท์มือถือของนางสาวฮันน่าก็ได้ถูกตรวจค้นพบว่าทิ้งอยู่หลังห้องพักของผู้ต้องหาหลังจับกลุ่มห่างเวลาเกิดเหตุเกือบ3 อาทิตย์ทั้งที่ควรถูกค้นพบไปแล้วก่อนหน้านี้เนื่องจากเป็นกลุ่มบุคคลต้องสงสัยขับรถจักรยานยนต์ตามภาพกล้องวงจรปิดในช่วงเวลาเกิดเหตุเป็นเป้าหมายแรกที่ต้องถูกตรวจสอบและไม่น่าเป็นไปได้ที่ผู้ต้องหาทิ้งหลักฐานสำคัญไว้หลังห้องพักของตนทั้งที่มีเวลามากมายสามารถนำไปทิ้งที่อื่นได้แม้กระทั่งขว้างลงทะเล เหตุใดจึงไม่มีการตรวจค้นเก็บตัวอย่าง DNA จากผู้ต้องหาทั้งสองเป็นลำดับต้นในจำนวนคนต่างด้าวหลายร้อยคนที่ถูกเรียกมาตรวจกันจนสับสนอลหม่านไปทั้งเกาะ เหล่านี้ล้วนเป็นคำถามที่ประชาชนมีสิทธิ์ตั้งข้อสงสัยและยังไม่มีคำตอบจากตำรวจชั้นผู้ใหญ่คนใดพยายามบอกแต่ว่ามีหลักฐานยืนยันการกระทำผิดของผู้ต้องหามากมายเบี่ยงเบนประเด็นข้อสงสัยของประชาชนเกี่ยวกับเหตุจูงใจที่แท้จริงและผู้ร่วมกระทำผิดอ้างแต่ว่าทุกอย่างเป็นความลับในการสอบสวน นอกจากนั้นล่าสุดผู้ต้องหายังได้ร้องเรียนต่อสภาทนายความเรื่องถูกล่ามชาวโรฮิงญาใช้เท้ากระทืบที่หน้าอกบังคับให้รับสารภาพยื่นไปหนังสือถึงอัยการจังหวัดเกาะสมุยขอกลับคำให้การไม่ได้กระทำความผิดก็ยิ่งทำให้เรื่องราวการทำงานของตำรวจไทยมีปัญหาน่าสงสัยเป็นทวีคูณเพราะหากมีผลตรวจ DNA เป็นหลักฐานวิทยาศาสตร์ยืนยันผู้ต้องหาจะรับสารภาพหรือไม่ย่อมไม่ใช่เรื่องจำเป็นสามารถที่จะสรุปการสอบสวนเสนอพนักงานอัยการสั่งฟ้องให้ศาลลงโทษได้อย่างง่ายดายอยู่แล้วไม่ใช่หรือ การชี้แจงของผู้รับผิดชอบเรื่องซ้อมบังคับก็โยนกันไปมาว่ามีตำรวจรับผิดชอบหลายหน่วยไม่รู้ว่าใครเป็นใครถูกทำร้ายทำทารุณกรรมตอนไหนเป็นไปได้อย่างไรก็ไหนบอกว่ามีการทำงานเป็นมาตรฐานสากล และยิ่งเมื่อพนักงานอัยการได้สั่งให้พนักงานสอบสวนสอบสวนเพิ่มเติมในประเด็นต่างๆอีก4ประเด็น ก็ยิ่งแน่ชัดว่าพยานหลักฐานในการสอบสวนมีจุดอ่อนที่อัยการจำเป็นต้องสั่งให้สอบเพิ่มเติมผิดไปจากที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าการสอบสวนทำอย่างถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ถือเป็นแบบฉบับได้อย่างสิ้นเชิง
การพิจารณาสั่งคดีชั้นพนักงานอัยการนะครับ ตอนนี้ ก็รอผลการสอบสวนเพิ่มเติมจากพนักงานสอบสวนนะครับ ซึ่งพนักงานสอบสวนส่งผลบางประเด็นแล้วนะครับ แต่ยังขณะนี้ยังไม่ครบถ้วนนะ ก็ได้เร่งรัดไปนะฮะให้รีบส่งผลเพิ่มเติมมา
นอกจากนั้นข้อมูลที่นายชอนแมคคันนาเพื่อนของนายเดวิดไปโพสต์ลงอินเทอร์เน็ตหลังกลับเดินทางถึงสกอตแลนด์อย่างร้อนรน ในคืนดังกล่าวมีการวิวาทกันที่ AC Pub เนื่องจากมีคนไทยพยายามลวนลามมอมยานางสาวฮันน่าและนายเดวิดได้เข้าไปช่วยไว้รวมทั้งตนเองก็ถูกข่มขู่ตามล่าจากกลุ่มผู้มีอิทธิพลท้องถิ่นบังคับให้แขวนคอตายจนต้องหลบหนีอยู่บนเกาะถึง2คืน ซึ่งถือว่าเป็นพยานหลักฐานสำคัญมากและมีน้ำหนักเป็นเหตุจูงใจในการก่ออาชญากรรมยิ่งกว่าอารมณ์ชั่ววูบของเด็กหนุ่มแรงงานต่างด้าวทั้งสองคนซะอีก แต่ข้อเท็จจริงนี้ไม่ปรากฏในการสอบสวนเป็นหลักฐานไว้ก่อนอนุญาตให้นายชอนเดินทางออกจากเกาะกลับสกอตแลนด์ไปพร้อมกับกีตาร์เปื้อนเลือดที่เหมือนจงใจไม่เช็ดออก นั่นย่อมหมายความว่านายชอนต้องมีเรื่องชกต่อยหรือถูกทำร้ายในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน และจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มอิทธิพลที่ตามล่าเขาตามที่โพสต์ไว้หรือไม่หลักฐานนี้ก็ควรได้รับการตรวจสอบ แต่เขากลับไม่ให้ข้อมูลดังกล่าวแก่ตำรวจไทยเนื่องจากรู้ดีว่าไม่สามารถพึ่งพาได้และไม่มีความไว้วางใจเพียงพอ เพราะนายชอนเองพักอาศัยและทำงานอยู่บนเกาะเต่ามาแล้วเกือบ2 ปีน่าจะรู้อะไรเกี่ยวกับคดีและปัญหาตำรวจอีกมากที่ไม่สามารถบอกให้ใครจัดการได้ จึงรีบกลับบ้านเกิดเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของตนเอง อีกหนึ่งวันนะคะที่เรานำเสนอเรื่องราวของคดีที่เกาะเต่า ตอนนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานที่หลายๆคนเนี่ยตั้งข้อสงสัยกันมากเลย
ครับ
แล้วก็รวบรวมมาเฉพาะประเด็นนี้นะคะ ย้ำอีกครั้งว่ามีอะไรบ้างดีกว่า
ครับ
หลายประเด็นค่ะ อย่างเช่นเรื่องของนายเมานะคะที่ถูกกันเป็นพยาน ซึ่ง ทำไม ถ้ากระทำผิดเนี่ย
ก็น่าจะเป็นผู้ต้องหาด้วย
คล้ายๆใช่
ใช่ไหมครับ
แต่ว่าเป็นพยาน
แล้วก็ไม่ชัดเจนในเรื่องถุงยางอนามัยว่าเป็นของใครนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็มีหลายอย่าง
โทรศัพท์มือถืออีกที่ถูกเก็บไว้3
ครับ
อาทิตย์ทำไม
เพิ่งมาเจอทั้งที่ตำรวจแล้วก็ชาวบ้านประชาชนช่วยกันค้นหาทั้งเกาะใช่ไหมฮะก็มาเจอหลังสุดเลยมันก็เลยเป็นข้อสงสัย
เพิ่งมาเจอ ค่ะ แล้วก็ เรื่องของชาวต่างด้าว2 คนที่ออกมากลับคำให้การ
ครับ เรื่องราวทั้งหมดนั้นเป็นภาพสะท้อนนะครับที่เรากำลังสงสัยกันว่า
ค่ะ
ฆาตกรรมที่เกิดขึ้นนั้นเป็นฆาตกรรมอำพรางหรือว่าเป็นฆาตกรรมธรรมดานะครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะในวันพรุ่งนี้นะคะยังมีอีกหนึ่งประเด็นเป็นวันสุดท้ายที่เราจะเสนอมุมมองในแบบของไขปมข่าวเกี่ยวกับคดีที่เกาะเต่าให้คุณผู้ชมได้ดูกันติดตามในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการไขปมข่าวแล้วคุณสุวิทย์
ครับ
บุตรพริ้งและดิฉันนลิน สิงหพุทธางกูรพร้อมๆกับทีมงานทุกคนลาไปก่อนพบกันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ